รีวิวแผนต่อบอลขั้นเทพมาทุกคน แผนนี้นี่ผมบอกเลยว่าผมแนะนำนะให้ใช้เป็นสไตล์ possession game นะมันจะต่อบอลดีมากทุกคนเนี่ย มันเป็นแผนทรงอะไรครับมันเรียกว่าอะไรล่ะหลังคาบ้านมาทรงสามเหลี่ยมเนี่ยผมบอกเลยว่าต่อบอลโคตรจะดีทุกคนตำแหน่งที่ผมแนะนำนะตรงเนี้ยกลางรุกตัวแรกต้องใช้เป็น hole player นะทุกคน แล้วก็หน้าเป้า goal poacher ก็ได้ แต่ต้องเน้นเป็นตัวที่มีความไวหน่อยๆนะทุกคน มันจะดีมาก แล้วก็ตรงนี้จะเอาเป็น Orchestrator ก็ได้นะ หรือว่า Hole Player ก็ได้ทุกคน ได้เหมือนกัน แต่ก็ฝั่งนี้ผมมาใช้เป็น Creative Playmaker นะ จะไม่ใช้ Hole Player ซ้ำกัน2ตัวนะ มันจะได้มีความหลากหลายในการเล่นนะทุกคน อิสโก้ก็ได้ทุกคน ทุกคนก็น่าจะมีนะอิสโก้ร่างเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้นะ เป็นตัวอีกตัวเลยที่ครองบอลดีมาก และจ่ายบอลโคตรดีทุกคนสำรองผมจะมีประมาณนี้ทุกคนแต่เมสซี่ผมจะเอาไปลงแทนซาร่าข้างหลังนะ ผมบอกเลยว่าแผนในโคตรจะสุด ต่อบอลโคตรจะดีทุกคน โค้ชผมใช้เป็นโยฮันครับนะ โอ้โห เอาไปไต่แรงจะเป็นยังไงทุกคนที่เราไปดูกันในเกมเลย แล้วเรามาดูกันสิว่าแผนหลังคาบ้านของเรานี่มันจะสุดหรือไม่สุดนะทุกคน หรือเราจะโดนเละหรือเปล่า แต่ผมว่าแผนนี้นี่เป็นแผนที่บุกดีนะทุกคน แต่เกมรับอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ จูดเบลลิงแฮม ปาเป้ต่อส้นมา แล้วปาเป้ double touch หนึ่งทีแล้ว เสาหักไปแล้วนะ เป็นไว้ มาดิเมสซี่ บิดโคเลอร์ โอ้โห ที่มันสุดเกินว่ะ เขาจะห้ามว่าโปรวะเนี่ย โอ้โห บิดเคอร์เลอร์ มันโกงเกินไปนะบางทีอะแบบว่าไม่ต้องลุ้นเลยนะ ถ้าเมสซี่ได้บิดเคอร์เลอร์นี่ โอกาสเข้านี่ 80% อะเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์เกินนะทุกคน ดูรูปเมื่อกี้เป็นตัวอย่างได้นะ โคตรจะโค้งอะมาดิเนี่ยมา วันทูกับเมสซี่ต่อไปที่เนย์มาร์โยนไปเมสซี่มันโม่งไม่ได้อยู่แล้วนะ ไปดิ เต็มข้อเลยมันง้างนานนะทุกคนหลอดม่วงอะโอ้โห ชิบหายเรื่องนี้ลาอูน โอ้โห ต้องยอมมันมาลูกนี้ ตามไม่ทันจริงๆนะรูดิเกอร์เรามันก็เร็วอยู่นะทุกคน แต่ว่าลาอูนหลุดมาอย่างนี้ก็ไม่ไหววะกองล่างมันจะไปสู้กองหน้าได้ยังไงทุกคน สวย เก็บบอลไม่อยู่ โอ้โห เป็นเรื่องเลยตรงนี้ เป็นไว้ ช่วยพ่อด้วย โอ้โห จ่ายบอลไม่ดี ไม่ได้มองแมป ไล่ไปโรดิเกอร์ โอ้โห ยาวๆไป พอเป้ แล้วมันไปส่งเองอะ ทำไมมันเฟกช็อตไม่ได้อะ เมื่อกี้กดยกเลิกไปแล้วนะ แทงอีกทีนึง โอ้โห ย้อนหลังไปอีก โอ้โห อย่างนี้ เลวานโล่งๆเลย ทะลุช่องหมดเลยนะเมื่อกี้นี้ แล้วมันจ่ายมาดีจัด ใจเย็น เมสซี่ โอ้โห ไม่ทันอยู่ แจ๋ว ทำช่องไปจุด แปะไป ไม่ถึง มีเวลาเหลืออยู่นะทุกคน ต้องใจเย็น เอ้า แล้วเราไม่ได้หรอ คิดว่าผมได้นะเมื่อกี้ สวย ได้ไหม ไม่ทันว่ะ ไม่น่าโดนลูกที่สองเลยนะ ครึ่งหลังเราจะได้เล่นแบบสบายๆซะหน่อย แล้วมันโดนนำอีก แบบนี้นี่เพิ่มความกดดันให้เรานะ แต่เวลาก็ยังเหลืออยู่เยอะเหมือนกัน เราแค่ต้องใจเย็นๆ และเล่นตามแผน มันจะมีโอกาสเองอะ เมื่อมันจะดึงเกมนะทุกคน ดูทรงแล้วมันน่าจะถ่วงเวลาอะไรพวกเนี้ย เคลียร์ไป สวย วันทู ไปทำช่อง โอ้โห โล่งๆอย่างนี้ เต็มข้อเลย โอ้โห โอ้โห เอ้ย ไม่เข้า ดักไว้ อย่าเข้าบอลพวด แล้วมันยิงใช่เลย ไม่คิดว่ามันจะยิงนะเนี่ย ดีนะเป็นเลวานอะ เลวานมันสปีดค่อนข้างช้าไง มันเลยไปตัวเองไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้โห มันได้มงแล้ววะ โชว์ไป โชว์ไปดิ สวย เมสซี่ทำช่อง โอ้โห ไปดีกูโดน ซาลิบาเกี่ยวอยู่เลย เป็นเรื่องไงทุกคนทั้งนี้ มีแววนะ มีแววว่าจะโดนอีกลูกหนึ่ง นั่นไงกูว่าแล้ว ดักได้ แทงไป พยายามผ่านบอลขึ้นหน้าให้ได้นะ สวย เมสซี่ เมสซี่ นิ่มๆครับลูกนี้ ไม่ติดบิดเคอร์เลอร์เลยนะ เป็นแค่ลูกปั้นธรรมดาเลยทุกคน ต้องเปลี่ยนตัวนะ เอาเป็นตัวที่มัน วิ่งเร็วๆหน่อย ใครดีวะ ฮาซาก็ไม่ได้จับนานนะ เอาฮาซาแล้วกันนะทุกคน เพื่อจะได้ใช้ skill Phenomenal Pass ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮาซาเนี่ย โอเค โอเค บางตอนเล่นไว้นะ ตอนเล่นมันวิ่งไวกว่าเลวานนะ เลวานไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ สวยนะเออ โอ้โห รุดอย่างนี้ มีแววแล้วทุกคน ปาริสาระ กูทำอะไรวันนี้อ่ะ โอ้โห ยามันไปได้ ทะลุช่องไป ไม่ทันวะ สวย โอ้โห อุ้ยชิบหายทุกคน จ่ายบอลให้มันอีก โอกาสสุดท้าย แทงไปดิ มาดิอิสโก้ เดี๋ยวมันทัดหนึ่งทีแล้วพัน มันโดนเบียดอะ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย ชิบหายอะ โอ้โห ไม่ทันว่ะ เสียดายลูกอิสโก้เมื่อกี้จะได้ปั้นอยู่แล้วนะ แม่งโดนเบียด โอเคครับทุกคน สำหรับแผนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมว่าก็พอเล่นได้นะทุกคน ก็มาเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ ลืมบอกไป ผมเล่นอย่างแรงนะตอนนี้ -3 แต้ม